ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567เนาะพี่น้องเนาะ วันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของเซียนนาดีต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ลาวพัฒนาออก 833 890ครับเลขล่างก็ออก38เนาะพี่น้องเนาะ ครับเที่ยวออกอยู่ตัวเก่าอยู่นี่แหละพี่น้อง ครับของอาจารย์เซียนนาดีงวดที่ผ่านมากับบ่ <coughs> เข้าดอกพี่น้องแต่ว่า นี่ครับ วันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ลาวพัฒนาเซียนนาดีบนล่างวิ่งลูด 8 ตัวเดียวพี่น้อง แต่ว่าชุดวินนี่ มันมาบ่เบิดกูโตนะพี่น้อง <laughs> มาแต่8ตัวเดียว คือถือว่าสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะ ครับสายวิ่งสายลูดก็สิโชคมันกันอยู่ ครับส่วนจับคู่ก็58 48 989ครับจับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ก็ได้มาแล้วพี่น้องแต้มผ้ามาตามต่ออีก กับเซียนนาดีนะครับเนาะ ครับก็มี FC คอมเมนต์มาถาม พ่อแต้มอยู่ว่าบ่ขึ้นไปหาปู่ฤาษีบ่ ไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อไปอยู่แต่ว่าก็สิ สวยๆจักหน่อยนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9เห็นที่8พี่น้อง ครับส่วนจับคู่มาพี่น้อง80 81 82 89ครับงวดนี้ก็สิประมาณ8หางเก่ากับตัวกันพี่น้อง ส่วนหลักเก้า91 92 93 94 ครับคันเน้นที่8เนาะพี่น้องเนาะเน้นที่8ก็มี80 81 82 89นะครับ กันเบิ้ล88ตัวเดียวนะครับ ครับ แต่ว่า หลักเก่าคันเฮามักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ เอางวดนี้คอยปังๆเด้อจับคู่อาจารย์เซียนนาดีเอ๋ย <laughs> ครับเรียกวิ่งงวดที่ผ่านมาฟัน8ตัวเดียวก็ไม่นี่งวดนี้ก็8อีกพ่อพี่น้อง พอไปใส่มาใส่ที่8นี่ เอาขอให้ปังๆเด้องวดนี้ ระวัง83อีกเด้อพี่น้อง ออกแล้วออกอีกได้ดิเนาะครับเนาะ ออกล่างออกบนออกบนออกล่างนี่ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพร ขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ นะครับเนาะ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน ก็เน้นสายวิ่งสายลูดเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม